ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาท่าเรือวิสาหกิจชุมชนท่าเรือบ้านโศกโพเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะมื้อนี้ก็สิมี ญาติพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่เดินทางมาขอพรขอโชคขอหมานที่ปู่อือรือราชานาคราชเนาะค่ะที่ท่าเรือวิสาหกิจชุมชนท่าเรือบ้านโศกโพเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบอร์โทรที่ติดต่อได้เนาะคะศูนย์ หกสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามแปดเจ็ดสอง นางเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ เบอร์โทรนี่ติดต่อโดยตรงนะคะเมื่อนี้ คนมา จากทางไกลเป็นร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะร้อยขึ้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่ง มาขอโชคขอหมานหลังจากสามตัวแตกเนาะค่ะที่ท่าเรือฟ้าลุงหรือว่าท่าเรือวิสาหกิจชุมชนท่าเรือบ้านโศกโพเนาะค่ะ ได้โชคได้หมานกับยาตะเคียนตามๆกันเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้คือ อันนี้เป็นชุด เตรียมขอพรเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะชุดขอพรเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเตรียมไว้ถ้าต้อนรับพี่น้องทางไก่มื้อนี้เด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ งวดนี้ก็หวังอย่างยิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิได้สามโตแตกครึ่งงวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังไดก็ติดตามเนาะค่ะอันนี้เป็นท่าเรือของน้องเบนนะคะพี่น้องเด้อค่ะ พี่น้อง แล้วก็ท่าเรือฟ้าลุงก็เป็นท่าเรือพี่ท่าเรือน้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ มาขอโชคขอหมานสามตัวแตกเนาะค่ะงวดนี้ตามต่อค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ตามต่อค่ะ
พรพารวยเป็นยังก็โดดน้
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ำโอ้ เกิดอีหยังขึ้นค่ะ
เมื่อนี้ เห็นเขาโดดน้ำกันพี่น้องเห็นเขาโดดน้ำกันเขาดัง
โอ้ ก็เลยอยากดังแล้วเขา โอ้พรพารวยโดดน้ำพี่น้องเอ้ย
ค่ะ โอ้ โดดโดด
โดดแล้วได้เลขพร้อม
โดดมาแล้วลอตเตอรี่พี่น้องลอตเตอรี่
พี่น้องเอ้ยโดดน้ำได้ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ปิววันลอตเตอรี่ปิววันค่ะพี่น้องลอตเตอรี่ปิววัน
ตัวใดนั่นพี่น้อง
โอ้
หกหนึ่งหกพี่น้องคะ โดดน้ำในลอตเตอรี่หกหนึ่งหกค่ะ
ค่ะพี่น้อง ค่ะ โอ้สัวสิได้คลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อสัวสิได้คลิป <laughs> สัวสิได้คลิป เมื่อนี้มา
โอ้
ปู่อือลือราชานาคราชเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่
อืม เป็นจังใดค่ะ คือลงคือได้โดดน้ำค่ะ
ตัวใดนั่นตัวใดนั่น
เย็นเย็น หกหนึ่งหกแม่หกหนึ่งหก
โอ้หกหนึ่งหกโอ้
พรพารวยเป็นเป็นหยังเป็นจังใดก็ค่ะ คือได้โดดน้ำ
โอ้สัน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 
ร้อนค่ะมันร้อน
ค่ะ เห็นเขาดังก็เลยลองโดดบ้างมันสิดังบ่
อยากดังมันบ่ค่ะนี่
อยากดังอยากดัง
โอ้ยสิบ่ได้โดดน้ำบ่เนาะอยากดังคือกันค่ะพี่น้องเอ้ย
ค่ะเอา
มาหาปู่หรือบ่แม่นปู่พาโดดบ่ค่ะ หรือจังใด
ค่ะ ค่ะมื้อนี้คนหลายพี่น้องมื้อนี้คนหลายก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อนี่ค่ะอย่าลืมนะ
โอ้พรพารวยมามาที่เกาะโดดดอนโพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดดน้ำ
ค่ะจังไดก็ฝากไว้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อฝากไว้ เลขของอาจารย์บอลเนาะค่ะศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าพี่น้องเลขของอาจารย์บอลเลขจุดธูปเสียงไทายขอได้ห้าเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อห้าเจ็ด
เลขอยู่มือยังก็ค่ะนั่น
หกหนึ่งหก
โอ้ค่ะ
โดดลงมาลอตเตอรี่ปิวว่อนเลยค่ะพี่น้อง ลอตเตอรี่ลอยน้ำ ลอตเตอรี่ลอยน้ำอองลองอองลองเลยนะพี่น้องเด้อ
อืม
นี่แหละค่ะถือแท้ถือแท้
ถือแท้นะคะ พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ว่าถือแท้
เอาค่ะพี่น้องค่ะฝากไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อพิจารณาเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องป้องไปหลายๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อากาศดีงามฝนตกค่ะพี่น้องป้องไปค่ะมื้อนี้เอาโชคเอามานมาฝากมาตอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่าโดดน้ำเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ลอตเตอรี่ลอยอ่องล่องมาเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ให้ได้โชคได้มานำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็อย่าถืออย่าซ่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะบ้าๆบ้องๆไปสิล่ะค่ะ <laughs> ยูทูบ ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มั่นใจเลขที่ลอยน้ำมานั่นค่ะพี่น้องค่ะก็หกถึงหกเด้อค่ะพี่น้องค่ะของอาจารย์บ่อนไฮมาศูนย์หนึ่งห้าแล้วก็ของอีกคนหนึ่งที่สัมภาษณ์เพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นได้หาสามตรงตรงตัวเดียวนะคะพี่น้องเพิ่นได้ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งห้าซึ่งเลขตรงกันเป็นที่สวยงามเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะเพื่อมักเพื่อชอบนำกันกับลองลงทุนเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะค่ะแต่ว่าตัวนี้เนาะค่ะตัวศูนย์หนึ่งห้ากับศูนย์ห้าเจ็ดนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะสิไปลักขายเขาเฮือนข้างๆมาซื้ออยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะก็มักคือกันเนาะค่ะก็สิเอาลอตเตอรี่ไว้อยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดนาค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นทีมงานปูคำไหลค่ะพี่น้องค่ะทีมงานปูคำไหลมาขอโชคขอหมานคือกันเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาไหว้ขอพรเนาะค่ะ ไก่มือไก่เว้นจวนจ่อมอมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้เดินทางมาขอพรจากปู่อือรือเนาะค่ะปู่คำไหลกับแม่ตามหรือว่าสังขารปู่ศรีสุโธเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพิ่นก็ได้มาขอพรคุณแม่เสื้อแดงๆนี่นะคะพี่น้องค่ะแต่พัดเฮ็ดคอดน้องหนูดีมาให้ว่าล่ำซ้ำขึ้นก็เก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะจากบ่ได้เคยจับเงินแสนเงินหมื่นก็ลังไหลมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ถึงคิวพรพารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อได้ทำคลอด น้องหนูดีแล้วก็งวดนี้แหละค่ะพี่น้องสิจับเงินแสนเงินล้านน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะฉะนั้นแอนก็เลยมาติดมาตามถามข่าวไปฝากไปตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดก็อย่าลืมอย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คันนี้รอบนี้รอบที่สองค่ะแอดมินลงมาดอนเกาะดอนโพเนาะค่ะพี่น้อง
มาเบิ่งเจอปูพอดี
ค่ะกำลังสิขึ้นเมื่อเราพอปูคำไหลมาพอดีค่ะพี่น้องค่ะ
ปูกับร่างสังขาร
มา
ปู่ศรีสุโธนะคะแม่ค่ะ
จะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตตัง ข้าพระเจ้าทั้งหลาย เอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองครับ
อ่ะสุภาพร ชัยวัน
กราบสักการะบูชา
ได้แข็ง
องค์เจ้าโพ คือลือราชา นาคราช องค์เจ้าย่า แก้วกัลยาณ โภคทรัพย์นับพันล้าน ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนา
ปู่อือรือแล้วค่ะพี่น้องปู่อือรือราชานาคราชพี่น้องเอ้ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ
อ้าว สาธุสาธุ
โปรดได้ส่งพลัง มายังตัวข้าพเจ้า จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า
อืม
หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
พูดมองหนึ่งค่ะ
สัพพะเคราะห์ทั้งหลาย
โซะ
ในกายของข้าพเจ้า จงหายไปสิ้นทั้งหมด
อืม
เป็นผู้ชนะ ต่ออุปสรรค และมารทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้ากรรมเวร อย่ามีมาผจญ เดชะพระกุศล จงมาบังเกิด ทรัพย์สินมหาศาล เป็นทานมารณะ ทำการงานสำเร็จ สิ่งที่ตั้งใจ มหัศจรรย์ พระเจ้าทองทองเลยกระบวนการทองหาย
ห้องหนึ่งเนี่ยคนสามสี่คนคอยวางเลยตะกร้าอย่าให้เป็นภาระเด้อครับเด้อ อย่าให้เป็นภาระเป็นทุกข์ นะ วางทุกอย่างไว้เด้อครับเด้อ ตัวไหนที่ อย่าไปวางแต่โทรศัพท์กันแล้วมันที่จมน้ำ เป็นงานสาธุสาธุเด้อสาธุสาธุเดี๋ยวเด้อครับเด้อ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุโอกาสะโอกาสะผู้ข้าจะขออัญเชิญพ่อปู่ฤาราชาพญานาคราชนาคีนาคายาแก้วกัลยาเทวีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอเปิดประตูบ้านประตูเวียงประตูวังลูกหลานมาจาก
บ้านโคกสว่างค่ะ
โชคสว่างลูกหลาน
อำเภอบ้าไอตำบลนาสวรรค์อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ
สาธุรักลูกหลานมาขอพรขอ โชคขอลาภขอพ่อปู่แม่ย่าเปิดประตูเวียงประตูวังให้ลูกหลานได้กราบขอพรขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมาจากอันนี้ปู่อย่างปู่คำไหล
จ้า
เออลูกหลานปู่คำไหลมาขอพร จากพ่อปู่เรือละราชากับพ่อพ่อปู่แม่ย่าเปิดที่เปิดทางเปิดประตูเวียงวังให้ลูกหลานสาธุนะโมเนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสา
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่เลขพารวยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเลขพารวยนะคะหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งห้านะคะมักจัดขัดผ่านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขุสุขคนค่ะ